ขอความสุขความเจริญในธรรม จะบังเกิดมีกับบรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกๆท่าน รายการ หาร ก็กลับมาพบกับบรรดาญาติโยมอีกวาระหนึ่ง ซึ่งก็มีให้ญาติโยมนั้นได้ยินได้ฟังกันเป็นประจำ ทุกๆวันคุณโยม เพื่อเป็นข้อคิดเป็นคติธรรม กับญาติโยมท่านสาธุชนทุกๆท่าน ที่ได้ยินได้ฟังอยู่ในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นทาง คลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ หรือว่า ฟังทาง สถานีของโยมพิวิทย์สวรรคโลก คนสู้ชีวิต ก็ไปถึง สามสิบกว่าจังหวัดมั้ง ถึงสุพรรณบุรีนิยมก็ยังฟังกันอยู่ ชัยนาทนครสวรรค์พิจิตรอย่างนี้ โยมสามารถที่จะเปิดฟังทางรายการ YouTube ที่ทางลูกศิษย์ได้จัดทำให้ นะก็จะฟังตอนไหนก็ได้ นะเพียง พิมพ์คำว่า ธรรมะสว่างอารมณ์ กับหลวงน้าเสน่ห์ โยมก็จะได้ฟัง รายการธรรมะของทางวัดสว่างอารมณ์ เป็นประจำ ช่วงนี้ ในเรื่องของความสามัคคี ระหว่าง คนใน สังคมเรา รู้สึกว่าช่วงนี้ ความสามัคคี อาจจะน้อยไปไหม เพราะฉะนั้นความหมายของคำว่าสามัคคีเนี่ยหมายถึง ไฟที่สงบ นะ หากขาดความสามัคคี ก็ย่อมขาดพลังในการทำสิ่งต่างๆ และยิ่งหากปัญหาความขัดแย้ง มีมาก ย่อมสามารถลุกลามไปสู่ความรุนแรงได้ในที่สุด เห็นไหมโยม แม้กระทั่งกระแสข่าวการเมืองของสังคมไทยช่วงนี้ นะถ้าใครติดตามข่าว ก็จะ ได้ยินได้ฟัง ได้หลายเรื่อง ที่กำลังเกิดขึ้น ในเรื่องของความขัดแย้ง ที่สังคมกำลังเผชิญอยู่ แล้วก็มีคำอีกคำหนึ่งที่ ใช้คำว่า ปรองดอง ปรองดองเป็นหนึ่งในความหมายของคำว่าสามัคคี คำว่าสามัคคีเนี่ยมีรากศัพท์มาจากบาลีและสันสกฤต คำว่าสมะ นะคำบาลีหมายถึงความสงบ ความราบคาบ คำว่า อัคคิ หรือว่าอัคคี คำบาลีและสันสกฤตใช้ ใช้อัคคิ นะ อักนิเนี่ย หมายถึงไฟ หมายถึงไฟ เมื่อนำ ทั้งสองคำมารวมกันจึงหมายถึง ไฟที่สงบ นะ สามะ สามัคคี มาจากคำว่าสมะบวกอัคคินะ แปลว่าไฟที่สงบ คราวนี้โดยทั่วไปโยม โดยทั่วไปเนี่ยความสามัคคี จึงให้ ความหมายถึงการที่ทุกคน มีความพร้อมกายพร้อมใจ แล้วก็พร้อมความคิด เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีจุดมุ่งหมายที่จะปฏิบัติงาน ให้ประสบความสำเร็จ เป็นคุณธรรมพื้นฐาน ที่ทุกคนในสังคมยอมรับว่า เป็นเรื่องสำคัญ และจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับ การอยู่ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็น หน่วยสังคมขนาด เล็ก ระดับครอบครัว ระดับองค์กรหรือขนาดใหญ่ระดับชุมชนระดับประเทศระดับโลก ถ้าขาดความสามัคคี ก็ย่อมขาดพลังในการ ทำสิ่งต่างๆ และยิ่งหากปัญหาความขัดแย้ง มีมาก ก็ย่อมลุกลาม ไปสู่ความรุนแรงได้ในที่สุด คุณโยม การที่จะสร้างความปรองดองหรือว่าความสามัคคี ให้เกิดขึ้นในชุมชนองค์กรประเทศ คงต้องมีองค์ประกอบ และบริบทปัจจัยอะไรหลายๆอย่างโยม จึงทำให้นึกถึงหลักธรรม ข้อหนึ่งในพระพุทธศาสนา ที่พูดถึงเหตุที่จะก่อให้เกิดความสามัคคี ซึ่งความสามัคคีจะเกิดขึ้นได้ ต้องอาศัยเหตุที่เรียกกันว่า สารานิยธรรม สารานิยธรรมก็คือธรรมเป็นเหตุให้ระลึกถึงกัน กระทำซึ่งความเคารพระหว่างกัน อยู่ระหว่างกันในสังคมด้วยดี มีความสุขความสงบ ไม่ทะเลาะ เบาะแว้ง ทำร้ายทำลายกัน ถึงหกประการก็ด้วยกันคือ ต้องมีเมตตานะ คือธรรมเนี่ย ทำทำทำต่อกันด้วยเมตตา พูดต่อกันด้วยเมตตา คิดต่อกันด้วยเมตตา โยม ทำต่อกันด้วยเมตตาก็คือแสดงไมตรี และความหวังดีต่อเพื่อนร่วมงาน ร่วมกิจการร่วมชุมชน นะ โดยการช่วยเหลือธุระต่างๆโดยเต็มใจ แสดงอาการกิริยาสุภาพ เคารพนับถือกัน ทั้งต่อหน้าและลับหลังโยม ไม่ใช่ทำท่าเคารพเฉพาะต่อหน้า ลับหลังนี่โอ้โหอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่โยม เพราะว่าบางคนก็เป็น แบบที่กล่าวมานี่ก็มีเหมือนกันนะโยมนะ ต่อหน้าเนี่ยโอ้ยพนมมือแต่เจ้าข้าคุยไพเราะเพราะพริ้ง แต่ลับหลัง เอาไปด่าบ้างเอาไปนินทาอย่างนั้นอย่างนี้ ก็แปลกใจเหมือนกันว่า คนชนิดชนีเนี่ย เขาทำได้อย่างไรนะ การแสดงบทบาทเนี่ย บางคนเป็นนักแสดง แสดงก็คือ มันไม่ได้ออกมาจาก จิตจากใจที่แท้จริง เหมือนที่เราใช้คำพูดว่าแสดงความเคารพเนี่ย ถ้าเราเคารพโดยไม่ต้องแสดงได้ไหมล่ะ ไม่ต้องให้ใครบอกหรือไม่ต้องให้กิเลสมันสั่ง ว่าต้องเสแสร้งทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ แต่จริงๆถ้าเสแสร้งทำความดีบ่อยๆ ความดีนั้นก็จะติดตัวได้เหมือนกันนะ เหมือนบางคนที่แกล้งทำความดีต่อกันนะเข้านะเข้า ดีต่อดีเนี่ย มันก็เลยทำให้เกิดความรักกันขึ้นมาก็มี โบราณบอกว่าอยากได้ช้างให้เอาช้างเข้าไปต่อ อยากได้ไก่ให้เอาไก่เข้าไปล่อ ไก่ต่อไก่ช้างต่อช้างตัวอย่างมี ดีต่อดีควรจำเป็นตำรา นี่เคยฟังหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ พระสุนทรธรรมภรณ์พูดอยู่บ่อยๆประโยคนี้ อันนี้คำพูด นะพูดต่อกันด้วยเมตตา ก็คือช่วยบอกสิ่งที่เป็นประโยชน์ สั่งสอนหรือแนะนำตักเตือน ด้วยความหวังดี นะกล่าววาจาสุภาพ แสดงความเคารพนับถือกันทั้งต่อหน้าและก็ลับหลัง เรื่องนี้สำคัญ คำว่าทั้งต่อหน้าและก็ลับหลัง ต่อหน้าเช่นไรเนี่ยลับหลังก็ควรจะเป็นเช่นนั้น ไม่ใช่แสร้งทำดีเฉพาะต่อหน้า พอลับหลังนี่ก็ อีกแบบหนึ่ง อย่างนี้ก็ ยังใช้ไม่ได้นะโยมนะ ก็นี้มาข้อสุดท้าย คิด ต่อกันด้วยเมตตาเนี่ย ใช่ไหม ตอนแรก ทำก่อน ทำต่อกันด้วยเมตตาพูดต่อกันด้วยเมตตาแล้วก็อันที่สามก็คือ คิดต่อกันด้วยเมตตา คือตั้งจิตปรารถนาดี คิดทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ แก่กันและกัน มองกันในแง่ดี มีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสต่อกัน มาข้อที่สี่ ได้มาแบ่งกันกิน แบ่งกันใช้ เหมือนคนสมัยก่อนที่พูด แบ่งปันลาภผลที่ได้มาโดยชอบธรรม ต้องเข้าใจนะ ลาภผลที่ได้มานั้นเนี่ยต้องมา โดยชอบธรรม แม้เป็นของเล็กน้อยก็ตาม ไม่ใช่ได้มาด้วยความทุจริต นะ อันนี้ก็แจกแจงให้ได้มีส่วน มีส่วน ร่วมใช้สอย บริโภคทั่วกัน ประการต่อมาก็คือประพฤติให้ดีเหมือนเขา มีความประพฤติสุจริตดีงาม รักษาระเบียบของส่วนรวม ไม่ทำตนให้เป็นที่น่ารังเกียจ หรือความเสื่อมเสียแก่หมู่คณะ โยมว่ามีไหมบางคน หมู่คณะเขาก็ ต้องการทำความดีกัน ต้องการให้ส่วนรวมนี่เจริญ แต่คนบางคนก็ ทำตนเป็นที่น่ารังเกียจ คือเรียกว่า ขัดความเจริญของเขา พอเขาจะทำอย่างนี้ก็ไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ มันน่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนี้ คือมีความเห็นต่างอยู่ตลอดเวลา คือความเห็นต่างไม่ใช่ต่างไปในทางดีนะ ถ้าต่างไปในทางดีก็ไม่มีปัญหา แต่ต่างไปในทางเข้าข้างกิเลสตัวเอง เหมือนคนที่คอร์รัปชันเนี่ย ตัวเองเคยทำ คอร์รัปชัน พอมีคนอื่นมาทำงานเหมือนกับที่ตัวเองทำ ก็เลยคิดว่า คนคนนั้นเนี่ยจะต้องคอร์รัปชันเหมือนกับที่ตัวเองเคยทำ นี่น่ากลัวอยู่ โดยเฉพาะระบบ ต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรา นะคอร์รัปชันในเรื่องของ ค่าแรงงานค่าวัสดุ อะไรต่างๆเหล่านี้ ถ้าคนเรากลัวบาปกลัวกรรมอย่างเดียวเนี่ยทำไม่ได้หรอกโยม แต่ที่คนเราทำได้คอร์รัปชันได้ก็เพราะว่า เราไม่ได้ปลูกฝังเรื่องบาปกรรม ในเรื่องทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงอะไรอย่างเนี้ย คือคนเราเห็นแก่ตัวมากเกินไป พอเห็นแก่ตัวแล้วเนี่ยมันมองไม่เห็นคนอื่นเลยนะ เพราะตัวเองเนี่ยจะไปบังคนอื่นหมดเลย นี่เป็นอย่างนั้น บางคนก็ชอบแต่ตำหนิ ติเตียนคนอื่น ไม่เคยให้กำลังใจคนอื่นเลยก็มี คนโบราณถึงบอกว่าช่างกลึงพึ่งช่างชักช่างสลักพึ่งช่างเขียน ช่างติเตียนเนี่ยไม่ต้องพึ่งใครโยม นี่ตอนนี้ก็ ช่างก็กำลัง กำลังทำ ในสิ่งที่เห็นว่า ยังมีประโยชน์ นั่นก็คือ ไม้ปาเก้ที่กองไว้เฉยๆแต่เอาไป ทิ้งหรือไปทำฟืนเนี่ยมันก็น่าเสียดาย ก็เลย ให้ช่างเนี่ยเอามาปูพื้น นะปูพื้นเพื่อที่จะทำเป็น ห้องปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ชั่วคราวเสียก่อน นะ หรือใครอยากจะปฏิบัติคือเข้ามาแล้วพอปิดหน้าต่างเนี่ย มันก็จะทำให้มืดมืดแล้วก็สามารถที่จะ เห็นชัดเจน เวลาฉายโปรเจคเตอร์อะไรอย่างเนี้ย ในกลุ่มคนไม่มาก นะเพราะว่าห้องไม่ไม่ใหญ่นัก ในเวลานั่งกับพื้นเนี่ยบางที มันเย็นไป นั่งกับพื้นปูน ถ้านั่งกับพื้นไม้ ดูเหมือนจะเรียบร้อยกว่าเป็นอย่างนั้น คือเสียดายอยู่เห็น เห็นไม้ที่กองกองคอยไม้ปักกี้ นะก็เลยอยากให้เกิดประโยชน์ นะบางครั้งเนี่ยญาติโยม บริจาคมาถวายมา ถ้าเราไม่เอามาใช้เป็นประโยชน์ กองไว้เฉยๆมันก็ผุก็พังไปตามกาลตามเวลา ของมีแล้วไม่ได้ใช้ จะมีค่าเท่ากับไม่มี นี่เป็นอย่างนั้น คราวนี้อานิสงส์โยม อานิสงส์ของความสามัคคีเนี่ยท่านกล่าวไว้ว่า เป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขความเจริญ เป็นเหตุแห่งความสำเร็จในกิจการงานต่างๆ และความสามัคคีก็มีคุณค่ามาก มากเกินที่จะบรรยายให้ญาติโยมได้เข้าใจได้ง่าย ตรงข้าม โทษของการแตกสามัคคีนั้นเนี่ย ท่านกล่าวไว้ว่า หาความสุขหาความเจริญไม่ได้ แล้วก็จะไม่มีความสำเร็จด้วยประการทั้งปวง ก็นี้เหตุให้แตกความสามัคคีกันนี้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้น จากเหตุเล็กๆน้อยๆก็เป็นได้ เหมือนเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียว แต่เป็นเหตุให้เกิดสงครามได้เหมือนกัน ดูตัวอย่างเรื่อง พวกเจ้า ลิชวี ในเมืองไผ่สาลี แคว้นวัชชี มีความสามัคคีกันพระเจ้าเจ้าศัตรูก็ทำ อะไรไม่ได้ แต่พอถูก วัสกรพราหมณ์ยุยงให้แตกความสามัคคีกัน เท่านั้นอีกอยู่ ก็เป็นเหตุให้พระเจ้าชาติศัตรูเนี่ย เข้าโจมตีแล้วก็ยึดเมืองเอาไว้ได้ในที่สุด นี่เหตุของความแตกสามัคคี เนี่ยพอแตกความสามัคคีแล้วเนี่ย มันก็เลยทำให้ ความไม่สงบทั้งหลาย เกิดขึ้นมากมาย เพราะฉะนั้น ไม่มีคำว่าบังเอิญในทางพระพุทธศาสนา ไม่มีโชคลาภเกิดขึ้นได้โดยไม่อาศัยบุญกรรมโชคลาภ ไม่อาศัยขอโทษ ไม่สามารถจะเกิดขึ้นลอยๆหรือบังเอิญ โดยไม่มีเหตุไม่มีปัจจัย ทุกอย่างมีเหตุมีปัจจัยด้วยกันทั้งนั้นโยม คำว่าบังเอิญเนี่ยไม่มีหรอก ในพุทธศาสนา มันต้องมีเหตุ เดี๋ยววันหลัง หลวงน้าจะเอามามาเล่าให้ฟัง ในเรื่องของความบังเอิญเนี่ย นะ ในเรื่องของพระเจ้าอโศกมหาราชอะไรอย่างเนี้ย นะถ้าถ้าไม่ลืมซะก่อนนะโยมนะเนี่ย ต้องใช้คำว่าถ้าไม่ลืม เพราะ มันคอยจะลืม นะคอยจะลืม มันก็เป็นไปตาม ตามกาลตามเวลานะโยมเนาะ ไอ้คำว่าลืมเนี่ย แม้มันมันแก้ยาก แก้ยาก แต่บางทีคำว่าลืมเนี่ยบางครั้งมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะโยมนะ ถ้ามนุษย์เราจำเรื่องได้ทุกเรื่องไม่ลืมเลยนี่แม้ ปัญหาก็คงจะเกิด อรญาติโยมทั้งหลายวันนี้ก็หมดเวลา นะก็ขออนุโมทนาไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญในธรรมทั้งหลาย จงบังเกิดมีแก่ญาติโยม ท่านผู้ฟัง ทุกคนทุกท่านเทอญขอ เจริญพร